ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อ้อมน้อยพร้อมประเดิมจัดศึกเจ้ามวยไทย ยี่สิบ มิถุนายนนี้ ยันสร้างความเชื่อมั่นเวทีนำร่อง หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค เตรียมผ่อนปลนมาตรการระยะที่ สี่ ให้กิจกรรมและกิจการจัดได้ โดยในส่วนของมวยไทยนั้น สามารถจัดแข่งขันได้ แต่เป็นระบบปิดไม่มีผู้ชม และจำกัดจำนวนคนภายในสนาม ซึ่งสนามเวทีมวยสยามอ้อมน้อย จังหวัดสมุทรสาคร เป็นสนามแรกที่ประกาศจะจัดศึกเจ้ามวยไทย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ เวลาเที่ยง สิบห้า ถึง สิบสี่ นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม โดยได้ประกบคู่มวยออกมาแล้ว เพื่อให้นักมวยได้เตรียมฟิตซ้อม เสี่ยหมี นายธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจ นายสนามมวยอ้อมน้อยเปิดเผยว่า พร้อมจัดศึกเจ้ามวยไทย ประเดิมวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน และทุกวันเสาร์ต่อไป โดยพร้อมที่จะปฏิบัติตามแนวทางของสบคทุกอย่าง เชื่อว่าทางนายอำเภอกระทุ่มแบนและผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร จะอนุญาตให้จัดได้ สำหรับความพร้อมมีทุกอย่าง และได้ประกบคู่มวยล่วงหน้าเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้อยากจะเชิญทุกคนมาดูเพื่อแสดงให้ทุกคนเกิดความเชื่อมั่นในฐานะเวทีนำร่อง ซึ่งวันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ น่าจะได้มีการพูดคุยกันได้บทสรุปที่ชัดเจน สำหรับในวันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ นายผจญ อุลปทร ผู้บริหารสนามมวยอ้อมน้อยจะเดินทางไปขออนุญาตในการจัดศึกเจ้ามวยไทย กับนายอำเภอกระทุ่มแบน ที่สำนักงานเขตกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นอกจากนี้ยังได้ประสานกับทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม ไว้เรียบร้อย อีกทั้งยังได้ติดต่อให้เทศบาลอ้อมน้อยนำเจ้าหน้าที่มาทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนการแข่งขัน และถ่ายทอดสดอีกครั้ง ก่อนจะจัดนัดแรกในวันเสาร์หน้าด้วย เพื่อความปลอดภัยและสบายใจของทุกคนและทุกฝ่าย